สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับได้ตัวเจ้า Vios นะครับตัวนี้เป็น Vios Toyota Soluna Vios ปี 2011 นะครับหรือว่าปี 2554 นั่นเองนะครับคันนี้เป็นคันก่อนหน้าที่เคย นำเสนอนะครับแต่ว่าณวันนี้นะครับมีการเก็บงานสีให้แล้ว ซักทำความสะอาดเบาะให้แล้วแล้วก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนฝาครอบนะครับรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเจาะจงไปอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวพาดูว่าสภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สภาพตัวรถบางๆนะครับพวกนี้เดิมๆรถหน้าเดิมหลังเดิมประตูเดิมนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ ยางนะครับแต่ก่อนจะพอใช้ได้นะครับแต่ตัวนี้เป็นยางดีแล้วนะครับ ปีก็อยู่ปี 2018 สัปดาห์ที่ 50 นะครับก็เท่ากับประมาณปี 2019 นะครับที่ลูกค้าใช้นะครับอันนี้ผมถอดเก็บไว้นะครับก็เลยพอดีมีชุดตรงกันนะครับก็ใส่มาแล้วนะครับเป็นยางดี4เส้นของเป็นดันลอปนะครับตัวเป็น ลาย SP Sport นะครับตัวนี้ ตัวรถเดิมบางนะครับสีสันสวยงามท่านใดได้ไปคันนี้คุ้มมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์รันดีมากนะครับระบบกระจกไฟฟ้านะครับปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ พับกระจกมองข้างไฟฟ้าได้นะครับนี่ครับดูลองพับนะครับ พับได้ปกตินะครับ พับได้ปกติเลยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ขึ้นลงได้ปกตินะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเป็นคันเดิมที่ก่อนหน้านี้นะครับที่ ถ่ายคู่กับเจ้าตัว Vios ปี 2004 นั่นเองนะครับ แต่มีการเก็บสภาพไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับอันนี้ซักให้แล้วนะครับ ซักทำความสะอาดให้แล้ว แล้วก็พวกยางนะครับต่างๆเปลี่ยนให้แล้วนะครับนี่ครับดูเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนนะครับไม่มีชนหนักนะครับไม่ได้มีการพ่นสีเข้ามานะครับเป็นการเก็บ แค่ในส่วนของ กันชนหน้าชนหลังนะครับแล้วก็สเกิร์ตเฉยๆนะครับ นี่ครับบางๆนะครับรถเดิมๆบางๆนะครับสีไม่ได้สาดเข้ามานะครับ เป็นสีเดิมนะครับฝั่งนี้นะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับชัดเจน เบาะก็สภาพพวกนี้ทำความสะอาดให้แล้วนะครับถอดซักให้แล้วนะครับ มันจะเปื้อนๆน้อยๆเล็กน้อยนะครับแล้วก็จัดการ ทำให้แล้วนะครับ นู้นในส่วนของห้องยางอะไหล่นะครับห้องสัมภาระเก็บของนะครับ ดูด้านยางอะไหล่นะครับ นี่ครับยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับ เครื่องมือนะครับ เครื่องมืออยู่นะครับ แล้วก็มีการเจาะแก๊สไหมนะครับดูได้เลยนะครับไม่มีเจาะนะครับอันนั้นเป็นยางซีลเดิมของเขานะครับซีลเดิมของเขาเลย นะครับฝั่งนี้บ้างนะครับนี่ ซีลเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีชนด้านท้ายไม่ว่าจะเป็นด้านท้ายด้านหน้าด้านข้างไม่มีชนนะครับมีเม็ดอาร์คนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับซีลดูได้เลยครับสวยงามนะครับ ไม่ใช้มือยิงแน่นอนนะครับ เป็นเครื่องจักรนะครับอันนี้เป็นเครื่องจักร นะครับเป็นแขนกลนะครับเป็นตัวยิงนะครับไม่งั้นซีลไม่สวยขนาดนี้นะครับ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบเลยนะครับฟ้านะครับแท้ไหมนะครับนี่ โตโยต้านะครับ สวยแล้วนะครับสวยงามแล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นไฟทรงสปอร์ตนะครับเป็นตัว Minor Change นะครับ มีสเกิร์ตรอบคันให้นะครับตัวนี้สวยแล้วตรงที่ผมเก็บนะครับก็จะมีแต่ก่อนเคยมีรอยเล็กน้อยตรงนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆเป็นรอย โดนอะไรสักอย่างนะครับเล็กๆน้อยๆเหมือนสีร่อนไปนะครับก็เก็บให้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับแต่ก่อนก็จะเป็นรอยหมาแทะเป็นรอย ลักยิ้มนะครับอันนี้เก็บให้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับนี่ชัดเจนไหมครับเห็นชัดเจนนะครับ เดิมๆแน่นอนสวยงามนะครับคันนี้ นะครับท่านใดได้ไปก็ใช้คุ้มๆเลยนะครับ ส่วนราคาจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบรถก่อนนะครับ เพราะว่าผมทำไปก็เยอะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยางเก็บสีนะครับ เปลี่ยนหูครอบกระจกและรายละเอียดอื่นๆนะครับถอดซักเบาะอย่างนี้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆรถนะครับเป็นปี 2011 Minor Change จริงไหมนะครับ นี่นะครับ ปี 2011 นะครับเพจปี 2011 เลย จดทะเบียนก็ปีพ.ศ. 2554 นะครับ นี่ครับภาษีไม่ขาดนะครับมิถุนายังอีกนานอยู่นะครับ นี่บางๆนะครับ ฟังเสียงบางๆได้เลย นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่แต่ก่อนจะเหลืองนะครับแล้วก็ซีดตัวนี้แตกนะครับ เก่ามาพวกพลาสติกพวกนี้เป็นประดับยนต์นะครับ ไอ้ที่ผมใส่ก็เป็นประดับยนต์นะครับจริงๆถ้ามากับเขานะครับตัวนี้จะไม่มีไฟเลี้ยวนะครับจะเป็น ครอบธรรมดาเฉยๆนะครับ ในส่วนห้องเครื่องนะครับอันนี้ผมวิ่งมาประมาณ 4-5 กิโลนะครับเดี๋ยวพาดูเรื่องเครื่องยนต์นะครับเป็นยังไงนะครับดูรายละเอียดความเดิมกันก่อนนะครับคานหน้า นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับเบ้าโช้คเดิมนะครับมีปั๊มเม็ดอาร์คชัดเจนได้เห็นได้ชัดเจนนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับซีล ไล่ดูได้เลยนะครับซีลสวยงามอันนี้เป็นแขนกลยิงนะครับ นี่นะครับโตโยต้า เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับคันนี้เดิมๆเดิมมาก นี่ครับ น็อตไม่ขยับนะครับนี่ครับ อยู่ครบเลยปั๊มตาทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ได้เป็นระบบเบรก ABS นะครับ ABS ของเขาปั๊มจะอยู่ด้านในนะครับ จะประมาณนี้เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว E นะครับตัว E เริ่มต้นก็จะ ได้กระจกไฟฟ้าแต่กุญแจรีโมทยังไม่มีนะครับตัวนี้แต่เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกทั้งคันนะครับล็อกแค่ประตูคนขับแล้วก็ล็อกทั้งชุดเลยนะครับอันนี้เราสามารถไปติดตั้งนะครับเป็น กุญแจรีโมทได้นะครับก็ติดที่ ปืนยิงชุดโซลินอยด์ที่ประตูคนขับนะครับชุดเดียวมันก็ล็อกได้ทั้ง4บานเลยนะครับเพราะว่าเป็นเซ็นทรัลล็อกอยู่แล้วนะครับอันนี้ติดตั้งง่ายไม่ต้องไปไล่ติดทั้ง4บานนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับกำลัง อัดเครื่องยนต์ดีนะครับไม่มีไอนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับคันนี้เดินเรียบ ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับ อันนี้รอสักพักนะครับรอพัดลมทำงานเพราะว่าผมวิ่งมาที่นี่ก็ 4-5 กิโลนะครับ นี่นะครับ ระบบน้ำไม่ดันนะครับน้ำดีนะครับ ไม่ดันไม่มีแรงดันนะครับเพราะว่าถ้ามีแรงดันเราเปิดอย่างนี้นะครับถ้าวิ่งมาขนาดนี้นะครับ น้ำก็พุ่งขึ้นมาเลย นะครับ อย่างอื่นรายละเอียดอย่างอื่นคงไม่มีให้ดูนะครับเพราะว่า รถคันนี้มันเดิมอยู่แล้วนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนรับประกันได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้ เครื่องเกียร์เขาดีนะครับ โอเคสภาพโอเคนะครับจะมีริ้วรอยที่หลงเหลือเล็กๆน้อยๆอย่างสะเก็ดหินนะครับ อาจจะมีเล็กน้อยอันนี้เดี๋ยวผมมีเวลาเราจัดการเก็บให้อีกนะครับ แล้วก็ขัดสีขัดเงาให้ใหม่นะครับ รอจังหวะนะครับ นิดนึงนะครับ ไม่มีแล้วนะครับรายละเอียดส่วนอื่นนะครับยางเปลี่ยนแล้วนะครับอาจจะไม่ใช่ยางใหม่แต่ยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่ปีสูงนะครับแล้วก็ ครอบแล้วก็เก็บงานสีนะครับแล้วก็เป็น งานในส่วนของ ทำความสะอาดภายในเป็นเบาะนะครับซักเบาะให้แล้วนะครับ ส่วนเครื่องเล่นทุกอย่างใช้งานได้นะครับแต่ว่าเราไม่เปิดเฉยๆนะครับเพราะว่ากลัวมีเพลงแล้วลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้ไม่ได้เปิดนะครับ ตัวนี้ให้ความปลอดภัยมาเป็นเรื่องของระบบเบรก ABS ก็เพียงพอนะครับ การทรงตัวการควบคุมรถจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วรถก็จะ เมื่อเบรกกระทันหันนะครับเราสามารถคุมรถได้ง่ายกว่าที่เป็นระบบเบรกธรรมดานะครับระบบเบรกธรรมดา การจับของผ้าเบรกนะครับจะจับนะครับแล้วก็ จะจับเมื่อเรากดเท่าไหร่ก็จับแค่นั้นแต่ว่าระบบเบรก ABS มันจะทำงานโดยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ สั่งจ่ายไปยังปั๊มนะครับแล้วก็ ทำให้รถไม่เบรกกดตลอดเวลาแต่จะเป็นการจับปล่อยจับปล่อยแบบทีๆนะครับก็คุมรถง่ายนะครับยังไงก็ไม่เสียหลักนะครับ คุมรถได้ง่ายขึ้น ส่วนเล่มเอกสารนะครับ นี่นะครับ เล่มนะครับนี่ครับเล่มชุดโอนมาแล้วนะครับคันนี้เล่มชุดโอนพร้อมแล้วนะครับไปแจ้งย้ายโอนได้ที่ต่างจังหวัดได้เลยนะครับ ดูได้เลยก็เป็นป้ายกรุงเทพตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับ ส่วนประวัติผมจะพาดูนะครับ คันนี้นะครับ จดทะเบียนเมื่อ 2554 นะครับหรือว่าคศ นะครับ 2011 นั่นเองนะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่าน บริษัท Toyota Leasing นะครับ Toyota Leasing นะครับ ผู้เช่าแรกนะครับก็มีการขีดค่าเพราะว่าดูแล้วประวัตินะครับ เป็นการเปลี่ยนสัญญานะครับเปลี่ยนสัญญาผู้เช่าซื้อเมื่อคนแรกอาจจะขายในช่วงที่ยังไม่ส่งงวดหมดหรือว่า ไม่ไหวนะครับก็เปลี่ยนให้ญาติพี่น้องหรือว่าขายให้กับคนอื่นเปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อใน นามบริษัทเดิมเหมือนเดิมนะครับเช่าซื้อกับบริษัทเดิมเหมือนเดิมแค่นั้นนะครับ ไม่ได้มีการ แบบว่าชำรุดสูญหายหรือขีดค่าหรืออะไรเป็นแบบ ที่เรื่องหนักหนานะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนสัญญาเฉยๆนะครับเหมือนอย่างเช่นผมมีรถนะครับไปออกรถใหม่มา 4-5 ปีเอ๊ะอยากได้รถใหม่นะครับก็ ขายนะครับแต่ขายแบบคนที่จะซื้อต่อเขาอาจจะไม่มีเงินสดมาซื้อแล้วไปปิดบัญชีนะครับก็ขายในนามที่ ผมขายให้คนอื่นนะครับแล้วเขาก็จะ ขอส่งต่อได้ไหมก็โอเคตกลงกันได้ก็ไปที่ธนาคารไปเปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อยื่นคนค้ำใหม่ผู้เช่าซื้อคนใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อส่งหมดนะครับ ส่งหมดเมื่อปี54ก็ ไม่ใช่ครับ ส่งหมดเมื่อปี60นะครับก็รับโอนมาเรียบร้อยนะครับแค่นี้นะครับไม่มีอะไร นะครับนี่ครับ ก็ถ้าถามว่าจะเป็นมือเดียวซะทีเดียวก็ไม่ใช่นะครับก็ มีการเช่าซื้อในนามเปลี่ยนสัญญานะครับ มีภาษีนะครับไม่ขาดนะครับ ภาษีไม่ขาดโอนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนผู้ครอบครองเนื่องจากโอนกรรมสิทธิ์นะครับนี้มีการเปลี่ยนผู้ครอบครองก็คือเปลี่ยนผู้เช่าซื้อใหม่นั่นแหละครับ โอนกรรมสิทธิ์โตโยต้าเมื่อปี60นะครับก็มีแค่นี้เลยเล่มเป็นเล่มเดิมนะครับไม่ชำรุดสูญหายนะครับเล่ม เดิมๆเลยนะครับเล่มสวยนะครับแบบนี้เขาเรียกเล่มสวยนะครับ ส่วนไมล์นะครับคันนี้วิ่งอยู่แค่ 135,000 กิโลนะครับมีการเข้าศูนย์ service นะครับนี่ใบของ Toyota นะครับ นี่ครับ ไมล์แท้นะครับเป็นไมล์ศูนย์แท้ ระยะ การใช้งานก็ไม่เยอะนะครับรถประมาณปีนี้ไม่ถือว่าเยอะเลยนะครับ คุณภาพช่วงล่างเขายังดีนะครับเสียงนิ่มนะครับ การขับขี่ศูนย์ดีนะครับคันนี้ไม่ต้องไปตั้งศูนย์ช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นลูกหมากนะครับแหลกพวงมาลัยนะครับ ทุกอย่างดีหมดนะครับโช้คเชิร์กไม่เสียนะครับไม่มีเสียนะครับ เกียร์ลั่นดีปกตินะครับ เกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับของเจ้า Toyota ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 1.5 VVTi นะครับ ส่วนราคาที่ผมจะปรับขึ้นนั่นคือนะครับเนื่องจากผมเก็บงานสีแล้วซักเบาะแล้วนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนครอบไฟเปลี่ยนยางนะครับอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายนะครับตอนนั้นเป็นราคาที่ตามสภาพที่ได้มาคือเห็นเลยว่าเป็นรถบ้าน 100% นะครับ แล้วก็เล่มกันวันนี้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ราคาที่เปิดก็อยู่ที่ 201,000 เอ้ยไม่ใช่ 229,000 บาทนะครับ 229,000 บาทนะครับผมไม่ได้เอากำไรเยอะนะครับ ต้นทุนจริงๆมันก็ตกไป21นิดๆจะเกือบ22นะครับ ราคาก็ต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับ หรือจะให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ก็ได้นะครับ เล่มพร้อมชุดโอนพร้อมเราไปแจ้งย้ายที่ต่างจังหวัดได้เลยนะครับส่วนท่านใดที่อยู่แถวขอนแก่นนะครับ อันนี้จะให้โอนให้ก็ได้นะครับ ก็คิดค่าดำเนินการเล็กน้อยนะครับ มีตัวแทนให้ ส่วนการ จัดส่งนะครับสามารถจัดส่งได้100กิโลเมตรนะครับฟรีนะครับ เผื่อท่านใดไม่มีเวลานะครับแต่ก็เราต้องแจ้งรายละเอียดกันให้ครบนะครับ รายละเอียด แล้วก็ ถ้าเราจริงนะครับก็ ถึงเวลาให้ส่งนะครับก็มัดจำมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับคันนี้รถดีนะรถเขาโอเคอยู่นะครับ สนใจก็โทรมาได้เลยครับเบอร์เดิมเบอร์098นะครับ274 4279เบอร์098 274 4279นะครับแล้วก็ ID Line นะครับ ID 0944754441นะครับ ID 0944754441นะครับทักมาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมขอ location นะครับ นั่นแน่กันก่อนเดินทางนะครับรถยังอยู่นะครับก็ มาได้เลยนะครับถ้าผมบอกว่ารถได้อยู่รถอยู่มาได้เลยก็ไม่ต้องมัดจำครับมาได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูได้ที่นะครับตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับประมาณนี้นะครับขับขี่ดีนะครับวิ่งได้ปกตินะครับน้ำไม่ดันความร้อนปกตินะครับ เกียร์รันปกติวิ่งดีเลยช่วงล่างแน่นๆนะครับคันนี้ ฝากไปด้วยครับเผื่อท่านใดหารถอยู่นะครับอยากได้รถดีๆสักคันผมแนะนำได้เลย Vios คันนี้นะครับ หรือว่าญาติพี่น้องอยากได้นะครับแนะนำมาได้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคำติชมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปแก้ไขนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะครับ บางทีผมก็ ไม่ 100% นะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับเจ้า Toyota Vios นะครับตัวนี้ครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ